สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชม ลาวพัฒนา ปู่ศรีสะเกษนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ลาวพัฒนาปู่ก็ถือว่าแม่นอยู่ด้วยพี่น้องครับ เข้าวันเว้นวัน นะครับ บางที่ก็มาทั้งวันจันทร์วันพุธนะครับ บางที่มาวันจันทร์วันพุธหลุด วันศุกร์มานะครับ จับคู่ก็ตรงๆ ถ้าหลุดก็คือหลุดพี่น้อง วันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดนะครับเนาะเข่าแต่ของอชมพู่ทั้งบนทั้งล่างอ่าเอา มารับชมด้วยอ่าน้ำกันท่านผู้ชม วันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษตอนนี้ปู่อยู่ในสายกราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร
ครับเมื่อนี้จะมาถือโอกาสนะครับท่านผู้ชมครับต่อสายคุยกับปูนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้ฟังเลยว่าปูเน้นชุดไหนเน้นตัวไหนลาวพัฒนา นะครับปู <coughs> เห็นปูบอกว่าเปลี่ยนสูตรป่ะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าสูตรหนึ่งกับสูตรสอง
ครับ
เมื่อวานมันหลุดหมดเลย
ครับ
เออเลยวันนี้ปูก็เลยมาลองเอาสูตรสามกับสูตรสี่มาทำ
ครับ
อ่าพร้อมหรือยัง
ใช้สูตรใหม่นะปูนะ
ใช่สูตรใหม่
ครับผม สูตรใหม่ท่านผู้ชม นะครับยี่สิบห้า
สูตรใหม่ป้ายแดงเลยแหละ
<laughs> อ่า เอาครับปู
อ่านะวิ่งหกกับเจ็ด
<coughs> วิ่งรูด หกกับเจ็ด ครับผม
อ่าเด่นไปที่หก
เด่นไปที่หก หกนี้เด่นนะปูนะ
ตัวเด่นเลยหก
ตัวเด่นเลยหกตัวเด่นนะครับผม ครับ
จับคู่
จับคู่ครับ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปดครับ
ตัวกัน
ตัวกัน
สองสี่
สองสี่
สองหก
สองหก ครับ ให้แค่นี้แล้วปู่
ให้แค่นั้นแหละ
เพราะว่าที่ชุดที่ปู่ส่งมาให้ผมก็จะมี หกหก
หกหก
สามแปด ใช่ไหมปู่
ใช่ ห้าแปด
ห้าแปด
ตัวกัน
ตัวกันแต่ตัดให้เหลือแค่นี้
ตัดให้เหลือแค่นี้
สามตัวมีไหมปู่
เพราะว่ามันไม่น่าจะมาเป่า
ไม่น่าจะมาเป่า
ใช่ ไม่น่าจะเข้าเป่า
ถ้าเจ็ดนี่เห็นปู่จับให้แค่สองเจ็ดคู่เดียวเองนะ
ใช่
ตัวกันเนี่ยปู่ให้ตัวเน้นคือหกสองให้ตัวกันสองหกด้วยแล้วครับปู่
ใช่
อืม
ตัวกันตัวกันให้ให้ให้สองสี่นะ
มีสองสี่กับสองหก
หกศูนย์
หกศูนย์ใช่ไหมปู่
ใช่ใช่หกศูนย์ไม่ใช่สองหกนะ
อ้าวผม <laughs> ไม่ใช่สองหกใช่ไหมปู่ อ่าครับ
ไม่ใช่หกศูนย์
ตัวกันเป็นหกศูนย์ สองสี่กับหกศูนย์
อ่า
ครับอืม
ใช่ ที่เน้นเน้นสุด
ติด ครับปู่
เน้นสุดๆก็คือสองเจ็ดกับสองแปด
เน้นสุดๆคือให้เน้นเลยสองเจ็ด สองแปด
สองแปด
ครับผม
ใช่
หกหนึ่งกับหกสองตัวรอง
ใช่ ถ้า เอฟ ซี ถามบอกว่ามันสองสูตรนะ มารวมกัน
ครับ เน็ต
อ่าเพราะว่า ทุกทุกครั้งที่ปูทำปูจะทำสองสูตรรวม
ครับ
อ่า
อืม
ถ้ามันหลุดก็คือต้องเปลี่ยนสูตร
ครับ อืม
เหมือนเหมือนชุดนั้นอ่ะ
ครับผม
หลุดก็คือหลุดก็ต้องหาสูตรใหม่มา
ครับ
ชุดชุดแรกนั้นต้องพักไว้ก่อน หยุดไว้ก่อน
ครับ
อ่า เดี๋ยวต้องคำนวณดูที่หลังถ้ามันเข้าค่อยดึงมาใหม่
ครับผม
คืออันนี้สูตรใหม่ล่าสุดป้ายแดงเพิ่งเอาออกให้
ครับ อ่า สองเจ็ดสองแปดนี้ให้เน้นหนักเลยใช่ไหมปู่
แต่ อ่าเน้นหนักๆเลย
ครับ มีสามตัวไหมปู่
สามตัว สามตัวเหรอ
ครับ
ก็มีสามตัวสี่ตัวก็มีแต่
ครับ
กลัวมันเยอะ
กลัวมันเยอะ
ก็เลยไม่อยากจะให้เหมือนแต่ก่อนนะให้ไปมันโอ้ดูแล้วมันเยอะ
มันเยอะนะปู่แต่คัดมาสักหางนี่ปู่สามตัวสักหางหนึ่งสี่ตัวสักหางหนึ่ง
ใช่ อ่าสามตัวถ้าจะเอาก็ ห้า สองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดนะครับ สี่ตัวปู่ทีนี้
สี่ตัว สี่ สี่สองเจ็ด
สี่สี่สองเจ็ด
ใช่
โอ้เน้นที่สองเจ็ดเลยเหรอปู่เนี่ยสี่สี่สองเจ็ด
ใช่
อ่า จะไม่มาหกหนึ่งสองเจ็ดหรือปู่
<laughs> เพราะว่า
อ่า
สองเจ็ดเนี่ยมันสูตรที่ที่สามนะ
อ่าครับชุดนี้เป็นสูตรที่สาม
สองเจ็ดสองแปดเนี่ยสูตรที่สาม
ครับผม
หกหนึ่ง หกไอหกหนึ่งหกสองเนี่ยสูตรที่สี่
ครับ
อืม
อืม
ก็เลยต้องเด่นสูตรที่สามไปก่อน
ครับ
ว่าปู่จะมาจับรวมกันเลย
อืม จับรวมกันเลย
ว่าตัวไหนตัวไหนน่าจะเข้าน่าจะเข้าปู่ก็จะดึงเอาเข้ารวมกัน
ครับ อืม
คือสองสูตรอยู่ใน เนี่ย
ครับ
รวมกันหมดเลย ก็ได้เท่านี้
ครับผม ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับผมยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันพุธนี้นะครับวิ่งลูดหกกับเจ็ดนะปู่นะ
ครับ
บนล่างเด่นที่หก นะครับผม
ครับผม
อ่า หกหนึ่งหกสอง นะครับสองเจ็ดสองแปด อ่า แต่ทำไมปู่มาเด่นที่สองเจ็ดกับสองแปดปู่ไม่เด่นที่หกหนึ่งหกสองเลยครับ
เพราะว่ามันเป็นสูตรสามไง
สูตรสามอ่า
ใช่
โอ้สูตรนี้สูตรนี้มีหลายสูตรมารวมกันใช่ไหมปู่
สองสูตรสูตรสามกับสูตรสี่อ่าสูตรสี่คือได้หกหนึ่งกับหกสอง
สองสูตร ครับ
สูตรสูตรสาม ได้สองเจ็ดกับสองแปด
ครับปู่
อืมเพราะว่าปู่จะดึงเอามาใส่คู่เด่นอย่างละคู่ละคู่
อืม ครับ ครับผม
อย่างละสองคู่สองคู่ไง
ครับ
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
อ่า อย่างตัวกันตัวกันปู่ก็ดึงมาอย่างละคู่
ครับ
อ่าสองสี่เนี่ยคือสูตรที่สามหกศูนย์คือสูตรที่สี่
อืม ครับ
เนี่ย
อ่า ตัวกันสองสี่กับหกศูนย์นะปู่นะ
ใช่ ใช่
ครับ จับคู่ให้คือหกหนึ่งหกสอง สองเจ็ดสองแปดนะครับเน้นเลยคือที่สองเจ็ดสองแปดเน้นหนักนะปู่
ครับ
หกหนึ่งหกสองตัวรอง นะครับตัวกันสองสี่หกศูนย์
ครับผม
นะครับ
ครับ
สามตัวมีห้าสองเจ็ด สี่ตัวสี่สี่สองเจ็ดนะปู่
ครับผม
ครับนี่ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอครับผม นะครับถือว่า อ่าอย่างวันจันทร์เข้า วันอย่างวันจันทร์เข้าวันพุธไม่เข้าวันศุกร์ก็จะเข้านะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้า วันจันทร์ไม่เข้าวันพุธไม่แน่นะครับ
ครับ
อ่าจันทร์พุธศุกร์นี่ยังไงต้องมาสองวันนะปู่เนาะ อ่าแคปหน้าจอครับผม
แต่น่า
ปู่
ใช่มั่นใจอยู่
ครับ อ่า ครับผม เอาบ่าวเฒ่าก็จะรบครับปู่
แต่ก็ ฝากบอกไอ้ เอฟ ซี ด้วยนะซื้อให้มีสติอ่า
ครับ ครับ
อย่าไปทุ่มเทมากว่า
ครับ
หวยอ่ะเลขอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะออกมาแบบไหนอันนี้เป็นแค่สูตรคำนวณ
ครับ ครับผม
อ่าคำนวณได้มายังไงก็
ครับ
ถูกผิดก็อย่าว่ากันเออ
ครับผม อ่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะปู่ <laughs> เอาครับผมครับกราบขอบกราบขอบ
ฝนจะตก
ครับผมกราบขอบบุญขอบคุณครับปู่
อ่าเจริญพร
ครับผมสาธุครับผม อ่าท่านผู้ชมนะครับเนาะพอดีกับปูโทรมานะครับก็เลยขอโอกาสปูอ่ะลงคลิปลาวพัฒนาให้ผมหน่อยนะครับธรรมดาปูทรงเอ่อมาให้แล้วธรรมดาบ่าวเฒ่าก็จะไปเว้านะพี่น้องเนาะก็เลยคุยกับปูว่าให้ปูคุยลงคลิปน้ำแน่พอดีท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ปูกะเน้นให้นะครับลาวพัฒนานะครับผมวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปู่ศรีสะเกษนะครับวิ่งรูด หก กับ เจ็ด บนล่างเน้นที่ หก ครับผม หก หนึ่ง หก สอง สอง เจ็ด สอง แปด แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตร สาม สูตร สี่ รวมกันปูเน้นที่ สอง เจ็ด สอง แปด เน้นหนักนะครับ หก หนึ่ง หก สอง ตัวรองตัวกัน สอง สี่ กับ หก ศูนย์ นะครับ สาม ตัว ห้า สอง เจ็ด สี่ ตัว สี่ สี่ สอง เจ็ด ทำช่วงปูเน้นที่ สอง เจ็ด นะครับผม เอานะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ